มา action
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chuchat Crazy Car
ไปดูบรรยากาศเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชน ในการกลับภูมิลำเนาช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันหน่อย
ช่วงนี้หลายคนเดินทางกลับบ้านกันแล้ว
คือรถติดกันอยู่ตามถนนสายหลักต่างๆนะคะ
ประชาชนนะครับเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา และก็ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับ
โอเค ช่วงนี้ช่วงใกล้ปีใหม่แล้ว เดี๋ยวจะต้องออกเดินทางต่างจังหวัดกันพี่จะมาสอนวิธีการตรวจเช็ครถคร่าวๆอีกแล้ว ว่ารถต้องเช็คอะไรบ้างก่อนที่จะขับมันไป
โอเค
นะ อะไรวะ ไม่ใช่อันนี้คน อ๋อเช็คของ
มีกี่วิธีครับถ้าช่าง
ฮะ
ช่างชาติมีกี่วิธีครับ
ก็มีเช็คเรา
ไม่เยอะนะไม่เยอะประมาณ 3,000 จุด
เกินไปเอาพอคร่าวๆโอเค
สาระหน่อยดิ
ไม่ได้มีอยู่ประมาณหลักๆถ้าคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นช่างก็ไม่กี่จุดแล้วนะมี
น้ำมันเครื่องลมยาง
แบตเตอรี่สิ่งที่จำเป็นเลยจะแดกข้าวลิงกลางทางก็เพราะแบตเตอรี่ก็มีหลายคนออกจากบ้านไปแม่งสตาร์ทปกติเลยนะ ไอ้สัตว์ติดแบบปกติเลยพอไปดับปุ๊บเติมมัน
ตามไม่ติดแล้ว
แตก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  เพราะมันมีเหตุการณ์
แต๊ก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 เป็นอะไร
เสียงกลอง
snare ป่ะ
ไม่ใช่เสียงแต๊กคือเสียงในสตาร์ทมันทำงานไม่เต็มที่
ไม่ได้สาระเลย
อันนี้คือที่เป่าเวลาเราเช็คลมตัวเองว่าเหมือนวัดแอลกอฮอล์
ไอ้เหี้ยจะไม่ได้
เอาโอเคก่อนอื่นเลยนะเราต้องเช็คน้ำดูก่อนเช็คน้ำก่อนเช็คเราดูว่าน้ำ ซึ่งรถรุ่นเก่าๆอ่ะเป็นสิ่งที่มันจำเป็นมากถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันจะไม่มีละตรงเนี้ยมันจะไปมีอยู่ตรงถังพักน้ำแทนเราก็ดูเปิดน้ำดูว่ามีน้ำไหม โอเค
น้ำเต็มเปี่ยมเลย
ใช่ใช่อันนี้น้ำก็คือน้ำไม่ขาดเราดูแล้วน้ำไม่ขาดหม้อพักน้ำไม่ขาดโอเคแสดงว่ารถเราระบบน้ำไม่หายไม่มีปัญหาอะไรต่อไปเราก็ดูน้ำมันเครื่อง ดูน้ำมันเครื่อง
ที่ดึงออกมานะ
ใช่อันนี้เราก็
แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ
ถูกต้อง
แต่รถไม่เหมือนกัน
นี่ เห็นไหม
สีดูสีก่อน
ดูสีดีเซลมันอย่าดำๆแบบนี้
ดำขนาดเนี้ย
ดีเซลครับ
อ้าวเหี้ยน้ำมันเครื่องขาดในรถ
ใช่ถูกต้อง
อ้าวอันนี้น้ำมันเครื่องขาดเหรอ
นี่ดูให้มันอยู่ขีดให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างขีดบนกับขีดล่าง
มันจะไปขาดได้ไงรถพี่สตาร์ทขับออกมาเนี่ย
ก็เดี๋ยวก็แป๊บนึง มันจะเข็นออกมาแล้วเข็นไม่ไหว อันนี้ไม่ต้องตกใจครับไม่ได้น้ำมันเครื่องขาดนะคันนี้คันนี้คือน้ำมันเครื่องขับออกมาแล้วมันขึ้นมา คันนี้รีวิวให้ดูเลยว่าขายน้ำมันเครื่องยังไม่ดำมากนะปกติดีเซลจะดำหมดนี้ เอาจริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะว่าเครื่องมัน 50,000 โลเอง
โอเคโอเค
ใหม่มาก รถไม่ถึง10 ปีอ่ะ
เฮ้ยน้ำมันเครื่องใสมากเลยเนี่ย
ใสมองไม่เห็นเลย
โอ้โหใสเหมือนไม่มีเลยอ่ะ
มี
ดีไหมคันนี้
ดีดิ
ดีไหม
ใครจะซื้อก็ซื้อ
ทำไม
ไม่ซื้อผ่านช่องพี่ได้นะซื้อผ่านช่องพี่มีส่วนลด
เองอ่ะ
ฮะ
ไม่พี่ไม่ซื้อไว้ใช้เอง
ที่บ้านยังผ่อนไม่หมดเลย
โอเคจบ
คันนั้นของเมีย
เราตรวจเสร็จแล้วเราก็ไม่มีอะไรแล้วก็
เสร็จแล้ว
เราต้องใส่เข้าที่เดิมด้วยใช่ไหม
เอ้าใส่เข้าที่เดิมครับถอดตรงไหนมาใส่ตรงนั้นต่อไป
ต่อไป
เป็นน้ำมัน power
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับอันนี้คือน้ำมันพวงมาลัย power
เขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็นี่ไงมันจะมีแม็กมินเห็นไหม
ไม่แล้วเขาจะรู้ได้ไงอ่ะคนมันไม่รู้อ่ะ
เออถ้าคนไม่รู้อ่ะ
ว่า ไม่รู้ว่า
เปิด
มันไม่มัน power อ่ะ
รถมาอันไหนคือน้ำมัน power
พี่ลืมบอกไปรถรุ่นใหม่ๆแม่งไม่มีนะ
ไม่มีแล้วเป็นไฟฟ้า
กระปุกไฟฟ้าไม่มีนะเนี่ยเราก็ดูว่าถ้าเรามีกระปุกพวกนี้เราวิเคราะห์กันเลยอันนี้คือกระปุกน้ำ
กะปิ
มัน power
ผมวิเคราะห์มา
กะปิ
ใช่อันนี้คือน้ำมัน power
อันนี้น้ำปลาหวานอยู่นู้น
ใช่
น้ำปลาหวาน
ไอ้เหี้ยไฟยากนะเราก็ดูมันไม่ขาดเนี่ยอย่างคันนี้เห็นไหม
ก็ดีอะก็รถผมอ่ะ
แม็กมินเห็นไหม
อ๋ออยู่ตรงกลาง
ก็คือประมาณนี้เลยตามศูนย์ที่ศูนย์ให้มาไม่เคยเติม
โอเคโอเค
ผมไม่อยากจะอวย
อ๋อไม่ต้องเติมเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่เติมครับถือว่าปกติ
อ้าว แล้วถ้าผิดปกติคือมันแห้ง
คือมันแห้งไงมันหายไป
แห้งแล้วต้องไปยังไงอ่ะ
ก็ถ้าเราก็หาจุดรั่วแต่เราซ่อมเองไม่ได้หรอก
อ๋อมันรั่วเหรอ
ใช่แต่เราก็ดูว่าถ้าเราซ่อมเองได้เราก็เปลี่ยน
แบตเตอรี่
น้ำยาล้างกระจก นี่คือน้ำยาล้างกระจก
ไม่เคยเช็คเลย
ใช่ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นหรอกถ้าทางที่ดีส่วนมากผมใช้เติมหมดเลยโอเคเราดูแล้วเราก็เติม
อ๋อ อืม
ตอนเติมก็ผสมน้ำยาล้างจาน
ตอนเติมนี่มีความสุขไหม
ไม่ใช่ ก็โอเคอยู่
ลอยลอยลอย
แต่ตัด
ฉันจะพาเธอลอย
โป๊ะบ้าโป๊ะบ้า
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศที่
เฮ้ยต้องแก้ดิไม่ใช่บอกไม่ใช่ดิ
ใช่
อ่าใช่เหรอ
เติมจริงเติมจริง
เติมน้ำมัน โอเคน้ำยาฟันไอ้น้ำยาฟันน้ำผลแล้ว
โอเค
เวลาเติมก็ใส่แชมพูไปหน่อยส่วนตัวผมเองอ่ะเพื่อให้กระจกมันลื่นไง
ทำไมอ่ะ อ๋อเป็นเทคนิค
แต่ส่วนตัวผมนะแต่คนอื่นไม่รู้ผมว่ามันเวลามันล้างมันสะอาดดีต่อไปก็ดูแบตเตอรี่
แบตเตอรี่อยู่นี่
แบตเตอรี่ถ้าเป็นระบบแบบเนี้ย
แล้วแบบ
ถ้าเป็นระบบแบบเนี้ยมันสามารถเปิดดูได้ว่าน้ำกลั่นขาดไม่ขาด
ไหนครับไหนครับ
แล้วก็บิดฝาออกมาดูเพื่อ
เอานิ้วจุ่มลงไป
ไม่ใช่นิ้วกุดเลยนะ
อย่านะ
นิ้วกุดเลยเห็นไหมเราจะมองเห็นว่าระดับน้ำมันยังอยู่ในขีดอาจจะมองไม่เห็นในกล้อง
เอาเห็นน้ำปิดปิ่มอยู่น้ำสั่นๆอยู่
นั่นแหละ
นั่นแหละครับถ้าตราบใดที่ น้ำกลั่นมันแห้งถึงแผ่นนะคือเสีย
เติมน้ำกลั่นนี่เขาเติมน้ำกลั่นเติมไปนี่เหรอ
ใช่เติมน้ำที่เวลาน้ำกลั่นมันขาดอ่ะเราก็จะเติมตรงแบตเตอรี่เนี่ยแบต
แบตลูกนึงต้องกี่ปี
ถ้าแบตเดี๋ยวนี้แบตรุ่นใหม่ๆนะพี่ให้เต็มที่ไม่เกิน2 ปี
ต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ลืมบอกว่าน้ำมันเครื่องอะนะ เวลาเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องเขาจะจดกิโลว่าใช้ได้กี่หมื่นโล
อ่า
ถ้ามันถึงกำหนดแล้วอ่ะเราก็เปลี่ยนเถอะอย่าไปลากใช้เพราะว่ามันไม่ดีต่อเครื่องยนต์
ไม่เคยลากเลย
ใช่
ปกติสมมติเขาให้เปลี่ยน18,000ใช่ไหมโอ้ย20,000แล้วกันวะก็ค่อยไป
มันจะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่น้ำมันเครื่องอะไรวะไม่เคยใช้ใช้เต็มที่ก็10,000
ใช่
อ่า
เนี่ยรถคันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก 8,000 โล
อวยชิ
สุดยอด
ผมบอกเลย
บหายเลย โอเคต่อไปก็ดูน้ำมันเบรก
อยู่ไหน อันนี้สั่งคลังมา
เห็นไหมน้ำมันเบรกใส่ปิ๊ง
รถรุ่นใหม่
ไม่ใส่ได้ไงเติมน้ำเปล่าลงไป
ก็ใช่ไง เอ้าเชี่ยก็จริงอ่ะโม้ที่ไหนล่ะ
ใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาถามนะพี่ว่าเดี๋ยวเล่นตลกให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ต้องอธิบาย
น้ำมันเบรกน้ำมันเบรก
โอเคน้ำมันเบรกตอนนี้เราก็ดูว่ามันก็มีขีดให้บอก
อ๋อ มีขีดบอก
ใช่ที่เราอ่ะดูอย่างเดียวนะว่าขาดไม่ขาดแต่ไม่ต้องเติมนะ น้ำมันเบรกเนี่ยบางทีมันเราเห็นว่ามันขาดบางทีจะตกใจนะมันไม่ได้เกิดจากน้ำมันเบรกรั่วนะบางทีเกิดจากผ้าเบรกจะหมด
อ๋อผ้าเบรกจะหมดมันก็ใช้น้ำมันเยอะ
น้ำมันเบรกมันลงอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ในระบบหมดแต่ผ้าเบรกจะหมดอ่ะเราจะสังเกตได้คือเวลาเบรกมันจะมีเสียงดังมันจะดังซิ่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 งเงี้ย
บางทีก็ไม่ซิ่งไม่ซิ่งไม่ซิ่ง
ส่วนมากจะไม่ซิ่งสังเกตง่ายๆเลยถ้าเบรกแล้วมีเสียงอ่ะ แล้วน้ำมันเบรกหายอ่ะผ้าเบรกอาจจะหมดนะ
โอเคมีอายุการใช้งานไหมเท่าไหร่
ส่วนมากมันบอกไม่ได้นะแต่คนขับ
แล้วแต่คนขับเบรกเยอะ
ไม่ใช่สังเกตเนี่ยบนถนนนะไอสัตว์คันหน้าเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกนั่นน่ะเปลี่ยนผ้าเบรกเดือน3 รอบ
พ่อมันเปิดโรงงานเบรก มันก็เบรกได้
เข้าใจยังเรื่องน้ำมันเบรกเข้าใจแล้วนะ ทีนี้ห้องเครื่องนี่จบแล้วนะสิ่งที่เราต้องเช็คมีแค่นี้แหละเวลาเราจะออกต่างจังหวัดต่อไปก็ลมยาง
ลมยางในการออกต่างจังหวัดต้องแข็งกว่าปกติไหม
ถูกต้องครับถ้าเดินทางยางมันจะมีการขยายตัวเราจะต้องอัดลมยางให้มันแข็งกว่าปกติ เวลาเดินทางไกล 400-500 โลอ่ะ
เช่นเท่าไหร่บ้าง
ส่วนมากพี่ใช้35นะ
รถ standard ดูนี่ดูที่รถตรงนี้
ทีนี้ขายยัง
ขายรถเนี่ย อันนี้มันจะมีเพจบอกลมยาง
นี่
ว่าเราต้องใช้ยางเท่าไหร่
ไหม
ล้อหน้า29ทำไมไม่ให้เติมน้อยจังวะ
อ้าวรถกระบะมัน ยางมันใหญ่
ใช่ใช่
ยางมันใหญ่มันไม่เติมเยอะรู้เปล่าคาริเบียนเติมไหลใหญ่ๆเงี้ย
20
เออใช่
ไม่น่าเชื่อเลย
เออมึงรู้ได้ไงวะเนี่ย
กูมั่ว
โอเคนี่เราเมื่อกี้เราเช็คระบบเครื่องมาแล้วใช่ไหมเช็คระบบลมยางมาแล้วใช่ไหมสิ่งที่ขาดไม่ได้คือระบบไฟ
ไหน
ระบบไฟ ก็คือระบบไฟเนี่ย สำคัญเลยนะพี่เจอบ่อยมากเลยบนถนนนะแล้วพี่ก็สงสารพี่เป็นห่วงเขาก็คือระบบเบรกระบบไฟเบรกไฟหน้าไฟเลี้ยวถ้าไฟไม่ติดอะวิ่งเดินตอนคืนอะอันตรายมากนะพี่เจอมากับตัวแล้วพี่เจอมากับตัวแล้ว
พี่เจอประกันตัวอะไรนะ
ใช่ ก็พี่เจอ
มากับตัว
ใช่เจอมากับตัว
ให้เขากินมาก่อนไม่ได้
เราจะไม่ลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนาน
โอเคสิ่งที่เราดูง่ายๆแล้วคือเปิดไฟหรี่ก่อนไฟหรี่ทุกคันพี่ว่าน่าจะอยู่เนี่ยนะหมุนนะ
คือที่อะไรวะ
ไฟหรี่
คือรถผม BM อยู่ฝั่งนู้น
เปิดไฟหรี่ก่อน ทีนี้เราเข้ามาดูไฟท้ายว่ามันติดไหมไฟท้ายเราต้องติดครบนะครับ2ดวง
ไฟท้ายรุ่นนี้มันสวยเนาะ
ไฟหรี่ไฟสองป้ายก็ต้องติดนะตำรวจจับนะ
ตำรวจจับไฟสองป้าย
ไฟสองป้ายแล้วก็ไฟท้ายต้องติด2ดวงนี่คือในกรณีที่เราอยู่คนเดียวเราเช็ครถคนเดียวก่อนออกแล้วก็เปิดอย่างเงี้ย ต่อไปแล้วก็ไปดูข้างหน้า
เบรกด้วยเบรกด้วย
เดี๋ยวเบรก
เราก็เดินไปเบรกปุ๊บแล้วเราก็เดินมาดู
ใช่ใช่
วิ่งไปเบรกแล้วก็วิ่งมาดู
ใช่มันจะทัน
เนี่ย เบรกเลยอ้าวเดี๋ยวให้พี่ยิ้มไปเบรกให้ดูลองเช็คไฟเบรกว่าเบรกติดไม่ติด
โชว์ด้วยเลยดีกว่า
โชว์อะไรวะ
โชว์ไปในตัวรถผมเบรกไฟเบรกสวย
อ๋อ เห็นไหม
ไฟเบรกกระพริบไม่ใช่เหรอที่ไปทำมา
ไม่ทำไม่ใช่เดี๋ยวขาด นี่เห็นไหมเวลาเบรกปุ๊บมันจะต้องติดหมดเอาเบรกนี่เบรก
เนี่ยไฟเบรกกระพริบ
ตำรวจจับ กูเกลียดมากเลยไฟเบรกกระพริบ นี่เบรกมันจะต้องติดชัดเห็นไหมมันจะแจ่มแจ๋วแล้วข้างบนไฟหลังคาไฟเบรกดวงที่3จะต้องติดนั่นคือไฟคุณครบระบบ ทีนี้ คุณก็ต้องมาดูไฟเลี้ยวอีกเปิดไฟมา ไหนไฟเลี้ยวเราต้องเปิดดู ว่ามันติดครบไหม
อ่า
มันต้องติดครบนะเพราะเจอบ่อยมากเลยไฟเลี้ยวไม่ติดอันตรายเหมือนกันเวลาเลี้ยวอ่ะ
ไม่รถแพงๆเขาไม่ค่อยแถมไฟเลี้ยวตอนนี้ก็เลี้ยวเขาก็เลี้ยว
อ๋อหักมุมเข้าไปเลย
ใช่
โอเคถึงแล้วเราก็ไปดูข้างหน้าไม่ต้องปิดเปิดไว้เลยข้างหน้าเราก็ดูไฟเลี้ยวเราติดครบไหม
โอเค
เปิดไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าเราติดครบไหมเปิดไฟสูงขาดจีวะ
<laughs>
ไฟสูงไฟต่ำต้องติดครบหมดนะครับเวลาเดินทางอ่ะเราจะได้กระชับไฟ
ไฟสีเอียว
อะไร
<laughs> ไม่สูงไม่ต่ำ
ก็มันไฮโลคันนี้ติดทุกอย่างนะครบแล้วมั้ง
อันนี้ติดกันไฟแนนซ์อ่ะ
เอาไฟแนนซ์เลิกแล้ว
โอเคคร่าวๆก็มีแค่นี้สิ่งที่เราต้องเช็คเพียงแค่คุณเสียเวลาแค่ไม่ถึง10 นาทีคุณก็จะเดินทางปลอดภัยโดยที่ไร้กังวลเพื่อนร่วมทางก็ปลอดภัยตัวเองก็ปลอดภัย
นะ ใช่ แต่ถ้าเกิดไม่รู้แย่เลยเข้าบีควิกบีเคิร์ฟอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ถ้าเราไม่รู้นะแนะนำตาม ศูนย์ซ่อมบริการต่างๆ
อ่า
เพื่อความสบายใจอ่ะเพราะทุกคนพี่เชื่อว่าปีใหม่ออกต่างจังหวัดกันหมดอ่ะ
อืม ใช่
ต้องเช็คอีกอย่าง
อะไรครับ
เนี่ย
เช็คตังค์
<laughs> อันนี้จำเป็นมากเลย
ตังในเป๋าเนี่ย
ทางจะไกลแค่ไหนไม่สำคัญ
เราต้องไปดูรถใหม่ไหม
ไม่สำคัญ
สำคัญที่ขอเมียได้หรือไม่
อะไรอยู่เนี่ย
ต้องไปดูรถใหม่ไหมฝากไปดูรถใหม่ไหม
นี่
เอาฝากคันนี้ก่อนจะขายอะไรเผื่อคนสนใจ
อ๋อ
499,999 บาทครับ
รถทำไมบาทเดียว
ก็แถมให้เขาไป
ไม่ลดบาทเดียวก็ไม่ลด
500,000เหมือนเดิม
เฮ้ยคันนี้ขาย500,000จริงนะเพราะว่าพี่โพสต์เฟซบุ๊กไปแล้วมีคน
สำหรับใครที่อยากได้ดีแม็กใช่ไหม
เพราะว่าวันนั้นพี่โพสต์เฟซบุ๊กไปแล้ว
ไม่มีคนเชื่อเลย
มีแต่คนบอกว่า
ทักมาแกล้งทักมาเล่น
เฮ้ย พี่โดนแกล้งแล้วไม่มีใครขายหรอกขาย
ไม่มีคนเชื่อเลย
ต้องลงรายละเอียดหน่อยดิคนจะได้เชื่อ
ไม่รายละเอียดดูในคลิปเอา
ให้มาดูเอา
ต่อไปก็เดี๋ยวไปดูรถใหม่เมื่อกี้เราสิทธิ์ที่ว่าเราดูแต่รถปีเก่าไปใช่ไหมเรามาดูรถป้ายแดงบ้าง
อืม
ดูไม่มีเหี้ยอะไรให้ดูเลยดู
รถป้ายแดงมันไม่มีอะไรโทรศัพท์มาส่องไฟอย่างนี้มืดแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาคุมหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับสิ่งที่เราดูคือหม้อน้ำ
ดูได้อย่างเดียวหม้อน้ำก็ดูไม่ได้
เห็นไหม เห็นไหมมันไม่มีนี่เห็นไหม
นี่ไงแค่นี้ใช่ไหม
มันมีหม้อพักน้ำไงนี่คือระบบน้ำมี
ผมเติมนมเย็นลงไปเป็นสีชมพู
จบโอ้ยเนี่ยใส่น้ำแข็งหน่อยอร่อยนะ
ชื่นใจเลยนะ
แล้วก็อันนี้ปัดน้ำฝนก็เหมือนกัน
อ๋อ
ปัดน้ำฝนพี่ก็ใช้ระบบเติมเต็ม
แต่มองไม่เห็นหรอกเนาะ
ไม่มีอะไรไม่ต้องดูอะไร
แล้วก็วิธีเช็คไฟไม่ต้องเปิดก็แกะหลอดมาดู
ทำไมเหรอ ไม่ใช่
แกะหลอดมาดู
อย่าไปทำรถเขา
เหรอ
แล้วก็แบตเตอรี่เห็นไหมแบตเตอรี่รุ่นนี้มันก็เป็นแบตกึ่งน้ำจริงๆแล้วอ่ะ
ต้องกึ่งน้ำเหรอดูไงอ่ะ
ซ่
มันถอดเติมได้นะเนี่ย
อนเหรียญอันนี้มันซ่อนเหรียญ
มันถอดเติมได้นะแต่เราไม่ค่อยนิยมทำงานเนี่ยคนที่ไม่รู้อ่ะ
อันนี้อายุกี่ปีอะถามโดยส่วนตัว
ก็ประมาณ 2 ปีไม่เกิน
คันนี้รถ
แล้วก็มีน้ำมันเบรกเหมือนกันเห็นไหม
แล้วไอ้น้ำมันเบรกนี่มันหมดได้ไหม
เนี่ยเวลาเติมเราก็กระชากขึ้นมา
หมดได้ ใช่ใช่ใช่
มันก็ทำดีไว้รถเนี่ย
ใช่ใช่
กระชากออกมาเงี้ยเราก็เติม
มึงเนี่ย
ขับรถขับทำไมเนี่ย
ใส่ด้วย
เอ้า
ซึ่งรถใหม่ๆมันไม่มีอะไรระบบมันครบหมดแล้ว
อืม
ก็เช็คอย่างเงี้ย ง่ายคร่าวๆแต่พี่ก็เห็นหลายคันแล้วนะรถใหม่ป้ายแดงน้ำแห้งเงี้ยอาจจะไม่ได้ดูอ่ะโอเค จบแล้วคลิปนี้ตรวจเช็ครถออกต่างจังหวัด ง่ายๆวันนี้ไปแค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ชาตินะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไป ไม่งั้นเราก็จะไม่มีกำลังใจเราก็จะเหนื่อยไม่อยากทำอะไรเลยครับผมโอเคปีใหม่นี้แค่นี้ก่อนนะกลับมาจากเดินทางปลอดภัยไม่มีปัญหา
อวยพรดีจังเลย
ขอให้ถูกหวยร้อยล้านพันล้าน
ครับผม แล้วก็มาแบ่งพี่ด้วยนะแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย